Uji Gyokuro ซองนี้เราได้มาจากร้าน Shopee Kyobashi Tea เพจรู้เฟื่องเรื่องชาค่ะ โดยคลิปนี้จะมาลองชง 3 แบบ จะดูซิว่าแบบไหนจะอูมามิถูกใจเราที่สุด โดยแบบแรกคือ cold brew แช่เย็นทิ้งค้างคืนไว้ นะคะ แบบที่ 2 คือสกัดน้ำแข็ง แบบที่ 3 คือชงร้อน อันนี้ใช้อัตราส่วน1ต่อ20 ใบ Gyokuro 5 กรัม น้ำ 100 กรัมหรือ100 ซีซี แช่ตู้เย็นค้างคืนไว้ประมาณ 8 ชั่วโมงตื่นมาค่ะ สีหลังจากที่แช่ข้ามคืนไว้เนี่ย ก็เขียวสดใสนะคะ เขียวมรกต ใบ Gyokuro ก็จะบานออก รสชาติอูมามิค่ะ มีความ body แน่น มีความเข้ม เหมือนมีความเนื้อข้าวที่เข้มติดขมปลายๆแต่ขมแบบอูมามิ รสชาติก็อร่อยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกับเซนฉะที่ระดับเกรดดีมากนักนะ มาลองแบบสกัดน้ำแข็งค่ะ วิธีคลาสสิกเลย โดยใช้ ใบ Gyokuro 5 กรัม แล้วก็ สกัดน้ำแข็งไปประมาณ 20 นาที แล้วก็ ระหว่างที่รอครบ 20 นาที เราก็มาลองชงแบบร้อนตั้งอุณหภูมิ 60 องศาตามคำแนะนำหลังซองเขาใช้ใบ Gyokuro 3 กรัมนะคะ เทน้ำลงไปให้ได้ 60 ซีซีหรือ 60 กรัม เป็นคือ 3 ต่อ 60 ตามคำแนะนำหลังซอง พอแล้วก็แช่ทิ้งไว้ 2.5 นาที พอครบเวลา ใบ Gyokuro ก็บานออกเหมือนกันแหละ เหมือนกับที่แช่ข้ามคืน แล้วก็สีน้ำก็ออก มรกต แต่ว่าเขียวค่อนข้างจางกว่าแบบที่แช่ค้างคืน ส่วนรสชาตินั้นก็หวานกลมกล่อมค่ะ แต่ body ไม่แน่นเท่าตอนแช่ค้างคืน เหมือนความเข้มข้นมันจะจางๆ แต่ว่าขมอ่ะเหมือนจะน้อยกว่า แต่ขมที่ว่ามันคือขมอูมามินะ ที่แช่ค้างคืน cold brew ไว้อ่ะ ขมอร่อย ใบสีเขียวสดใสค่ะ บานออกสวยงาม ถามว่าชอบแบบไหนมากกว่า ชอบ cold brew ค้างคืนมากกว่า มาดูเมื่อครบ 20 นาทีแล้ว cold press น้ำแข็งสกัดเย็นของเราจะเป็นยังไง ปรากฏว่าสีก็ยังแบบไม่ค่อยได้เห็นความเขียวมากนัก นะ แล้วรสชาติ ก็รู้สึกว่ามีความหวาน หวานแบบค่อนข้างใสอะยังไม่ค่อยเจอ body ที่แน่น ยังไม่อูมามิจนสุด แล้วไม่ขมเลย ทีนี้เนี่ยก็เลยแช่ต่อให้น้ำแข็งละลายอีกนิด ไปสักครึ่งชั่วโมง คือโดยรวมรอไปให้ครบ 30 นาที ปรากฏว่าสีเขียวสวยขึ้น แล้วก็มีความเข้มอูมามิที่สุดเลยค่ะ วิธีนี้ชอบวิธีนี้มากสุด